ปีนี้อายุสิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด
สวยไหมสวยไหม เอาแว่น
ถอดแว่นหน่อยเออ
เพราะว่า เพราะว่าผ่าตาแล้วมันจะแสบตา
อ่ะใส่แว่นเหมือนเดิมงั้นน่ะ
เออมันแสบตาไม่ได้
ใส่ใส่แว่นแล้วไปยืนกลางเวทีเหมือนเดิม
ผ่าข้างข้างขวา
อ่าไปยืนกลางเวทีเหมือนเดิม
เพราะว่ามาที่นี่อ่ะก็คือ สุขภาพไม่ดีนะแต่จริงๆแล้วมานี่อยากได้รายได้เพราะว่าเดินมาถือไม้เท้าก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว เพราะว่าสินค้าดีต้องขอบคุณท่านประธานและ ขอบคุณผู้แนะนำก็คือเฟื่องรัตดา ขอเข้ามา แล้วก็วันนี้มีความสุขมากเลยที่มาทำแซสได้เงินเกือบเจ็ดแสนแล้วเนาะอ่านหนังสือ
เจ็ดแสน
อ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้แต่เรามีสมอง เราเข้าอบรมทุกครั้ง แต่แต่ละบริษัทอะก็มีแต่มันไม่เหมือนกันเราต้องเรียนรู้วันนี้อะ ความรู้อะเราซื้อไม่ได้แต่เราต้องเข้าไปเรียนแล้วเราก็จะสำเร็จ เราไปไหนเราไม่พูดเรื่องอื่นพูดแต่เรื่องงาดำกับเซตดีเฮ้ยเธอทำไมยิ่งแก่ยิ่งสวยเอาเรามีของดีกินเนาะเราก็ซื้อไปกินเราไม่แพง ถามว่าวันนี้ถ้าเราไปร้อยไหมเนี่ยแก่แล้วมันเหี่ยวไหม
เหี่ยว
เออแต่วันนี้เรากินเซตดีวันละห้าซองกินไปหนึ่งร้อยสิบสี่กล่อง
โอ้
เราก็กินงาดำไปหนึ่งร้อยสองกล่องค่ะ
โอ้
เพราะว่าวันนี้เราไม่ต้องไปขอสามีไม่ต้องไปขอลูกเราซื้อกินเราต้องรักตัวเองเยอะๆ เพราะว่าทำไมรู้ไหมทำไมต้องรักตัวเองเพราะถ้าเราไปขอลูกอ่ะกล่องนึงอ่ะแพงไม่ต้องไปกินมันหรอก ถูกไหมแต่เราได้ใจได้เราก็ซื้อกินไม่ต้องไปให้ลูกหลานเก็บเงินไว้รักษาตัวเองแล้วก็ไปไหนมีความสุขอยากกินอะไรก็ไปเยาวราชใช่ไหมเดินเองแต่ก่อนเดินไม่ไหวเพราะว่าเขาไม่ดี แต่วันเนี้ย แต่ก่อนแปดสิบห้าตอนนี้เหลือเจ็ดสิบห้าสวยไหม
โอ้
อ้าวเราอายุเจ็ดสิบเอ็ดยังทำได้แล้วน้องๆอายุน้อยทำไมจะทำไม่ได้มั่นใจเพราะแซนแปดแปดเนี่ย หนึ่งเดียวของ ประเทศไทยเราต้องทำได้ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ